นะคะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดูดราม่าโรงเรียนเก็บค่าโต๊ะจีนงานคริสต์มาสราคาเชิงธุรกิจโคตรยากมากโรงเรียนเก่ามุกเอง ขอเล่าเรื่องราวนี้ให้ฟังก่อนนะคะแล้วมุกจะเล่าในส่วนของ part มุกตอนที่มุกเคยอยู่โรงเรียนเหมือนกันโรงเรียนนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนชื่อดังของโคราชนะคะพูดไปทุกคนชาวโคราชรู้จักซึ่งงานใหญ่ของโรงเรียนนี้นะคะคืองานคริสต์มาสค่ะคือจัดประจำปีปีละครั้งจัดใหญ่จัดเต็มจัดอลังการทุกปีซึ่งปีนี้เนี่ยก็คือมีดราม่าขายบัตรนะคะราคาตั้งแต่ประมาณ 5-6 พันจนไปถึง 8,000 นี่ภายในงานนะคะก็จะมีกิจกรรมค่ะเด็กๆนักเรียนนะคะก็จะมีเต้นมีแบบว่าโอ้โหกิจกรรมเยอะการตกแต่งอะไรเอ่ยก็จัดเต็มบวกกับมีโต๊ะจีนด้วยค่ะภายในปีนี้นะคะเขาก็บอกว่าผู้ปกครองท่านไหนที่ไม่ได้มีบัตรไม่ได้ซื้อบัตรโต๊ะจีนเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าได้ค่ะผู้ปกครองก็เกิดความสงสัยว่าเอ้ามันเป็นกิจกรรมที่ลูกเราอ่ะแบบแต่งตัวลูกเราเต้นคือมันเป็นกิจกรรมประจำปีของโรงเรียนนี้ทุกคนจัดเต็มกันหมดพวกเรามีงานแสดงมีการแบบว่าแต่งหน้ามีการทำผมมีการแบบใส่ชุดเต้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าผู้ปกครองไม่ซื้อบัตรก็คือเข้าไม่ได้เลยหรอแล้วค่าบัตรก็ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงนะคะนี่พอมีดราม่าขึ้นมานะคะเรื่องก็โอ้โหใหญ่โตมากงานนะคะจะจัดในวันที่19แล้วก็20ธันวาคมปี2567ค่ะวันแรกเริ่มมีดราม่านะคะทางโรงเรียนเขาได้ออกประกาศแบบนี้ค่ะสำหรับท่านที่มีบัตรนะคะก็อยู่ในโซนนะก็คือจะมีโซน A โซน B โซน C ค่ะส่วนท่านที่ไม่มีบัตรนะก็สามารถเข้างานได้ละและเข้าไม่ได้ตอนนี้ก็คือเข้าได้ละแต่ต้องอยู่ในเขตพื้นที่นะคะที่ทางโรงเรียนเนี่ยจัดเตรียมไว้เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยคือมีขนาดพื้นที่ที่จำกัดนะและสิ่งสำคัญนะคะในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนี่มาในส่วนของมุกเองนะคะถ้าใครที่เคยเรียนโรงเรียนคริสต์นะคะจะรู้ดีเลยว่าคริสต์มาสนี่คือเป็นงานยิ่งใหญ่งานที่แบบทุกคนจะต้องอุทิศตนและทุ่มเทแล้วโอ้โหแบบ คือเอาจริงๆนะตอนนั้นมันจะไม่ feel แบบไม่เป็นอันเรียนอะคนเฝ้ารอคอยกับงานคริสต์มาสมากสมัยมุกนะคะก็คือจะมีการกินเลี้ยงกันภายในห้องห้องเนี่ยก็จะมีเก็บเงินห้องแล้วก็เหมือนตกลงกันภายในห้องเลยว่าเฮ้ยเราจะกินกันแบบไหนเราจะกินข้าวแบบเลี้ยงคริสต์มาสกันแบบเป็นกลุ่มๆหรือเราจะกินกันแบบทั้งห้องไปเลย Miss เนี่ยเขาก็จะเอ้ย Miss คุณครูเนี่ยเขาจะให้เราเลือกนะคะว่าเราจะเลือกทานเป็นกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะทานกันทั้งห้องเลยตักกันแบบบุฟเฟ่ก็จะมีการจับของขวัญกันในห้องด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมใหญ่งานแสดงอะไรนะคะที่แบบอุ้ยไม่ใช่แค่เฉพาะในห้องและจะเป็นแบบหลายๆชั้นอะไรอย่างเงี้ยรวมกันคือมุกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะคะสมัยก่อนเขาจะไม่ได้ fix มากว่าเฮ้ยทุกคนจะต้องแสดงหรือทุกคนจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นมุกเนี่ยได้แสดงตอนประมาณประถมปลายมั้งถ้าจำไม่ผิดนะหรือประถมต้นเนี่ยแหละพอมัธยมเนี้ยก็ไม่ได้แสดงมุกก็ไม่ได้ตามอัปเดตว่าสมัยนี้เนี่ยเขา fix ไหมหรือว่าไม่ fix ว่าใครจะแสดงหรือชั้นไหนอะไรยังไงสำหรับค่าบัตรเข้าอะไรเงี้ยอันนี้พูดตรงนะเก็บได้เข้าใจได้เพราะมันเป็นงานเลี้ยงไงคนเข้ามากินข้าวในงานเหมือนแบบถ้าเราไม่ไปกินข้าวในงานคริสต์มาสงานนี้ของโรงเรียนเนี้ยเราก็ต้องไปกินข้าวมื้อเย็นที่อื่นอยู่ดีแต่ประเด็นคือราคามันอาจจะสูงเกินเหตุไปถ้าแบบว่าเก็บแบบ ไม่เยอะมากอะเก็บมา joy ๆกันเพราะว่าโรงเรียนเขาก็จะตกแต่งอะไรอลังการอยู่แล้ว feel แบบให้ผู้ปกครองมา celebrate ร่วมกันอะไรเงี้ยคือไม่ควรเก็บเยอะอันนี้ส่วนตัวมุกว่านะอันนี้คือเป็นดราม่าใหญ่โตแบบฉุดไม่อยู่จริงๆคนละคะที่ดูคลิปนี้คิดเห็นว่ายังไงบ้างลองคอมเมนต์บอกทีนะคะหรือใครที่มีประสบการณ์นะคะเป็นศิษย์เก่าเหมือนมุกนะปีของทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะเป็นยังไงบ้างลองคอมเมนต์คุยกันแลกเปลี่ยนได้นะชอบคลิปไว้ได้ค่ะแบบนี้นะคะฝากกดไลค์และกดติดตามให้มุกด้วยนะคะจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ